สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เรื่องเล่าสยองขวัญ คืนนี้ ผมจะพาคุณผู้ฟังไปฟังประสบการณ์จริงของพยาบาลสาวคนหนึ่ง ที่เคยเจอกับเหตุการณ์หลอน ขณะเข้าเวรดึกที่ตึกผู้ป่วยเก่า ในโรงพยาบาลประจำจังหวัด เธอเล่าว่า เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ตอนที่เพิ่งบรรจุใหม่ๆ และถูกสั่งให้ไปช่วยงานเวรดึกที่ตึกอายุรกรรมหลังเก่า ตึกนั้นสร้างมาตั้งแต่สมัยก่อนสงคราม ตัวอาคารเป็นไม้ผสมปูน เพดานสูงโปร่ง หน้าต่างบานเกล็ดที่เสียงลมพัดลอดเข้ามา ดัง วีด วิว ตลอดคืน คืนนั้น มีผู้ป่วยนอนอยู่เพียงไม่กี่เตียง ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุที่หลับสนิท ไฟในตึกปิดเกือบหมด เหลือเพียงไฟสลัวตามทางเดิน ทำให้บรรยากาศเงียบและวังเวงเป็นพิเศษ เธอนั่งเขียนเวชระเบียนอยู่หน้าห้องพยาบาล ขณะที่เพื่อนร่วมเวรอีกคนเดินไปตรวจรอบๆด้านใน นาฬิกาแขวนบอกเวลาเกือบเที่ยงคืน ทุกอย่างดูปกติ จนกระทั่ง เธอได้ยินเสียงกุกกัก ดังมาจากทางเดินสุดตึก ตอนแรกก็คิดว่าอาจเป็นผู้ป่วยลุกไปห้องน้ำ แต่พอเงยหน้ามอง ก็เห็นเงาร่างหนึ่งเดินผ่านปลายทางเดินไปอย่างช้าๆ เธอขมวดคิ้ว เพราะจำได้ว่าผู้ป่วยทุกคนถูกจัดให้นอนอยู่ในห้องด้านหน้า ปลายตึกนั้นไม่มีใครควรจะไปอยู่ตรงนั้นได้ ด้วยหน้าที่ เธอตัดสินใจลุกขึ้น ถือไฟฉายเดินตามไปช้าๆ เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้น กอก กอก สะท้อนก้องไปทั่วตึกที่เงียบกริบ พอถึงปลายทางเดิน เธอส่องไฟฉายเข้าไป แต่พบเพียงประตูไม้เก่าๆ ที่ปิดตายมานานแล้ว ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ขณะที่กำลังจะหันกลับ หางตาเธอ กลับเห็นเงาคนผ่านตรงกระจกหน้าต่างด้านข้าง เงานั้น ยืนอยู่ชิดกระจก เหมือนกำลังมองเธออยู่ตลอดเวลา เธอหันควับไปทันที แต่พอส่องไฟ ข้างนอกเป็นเพียงความมืดสนิท ไม่มีใคร ไม่มีเงา ไม่มีอะไรเลย ความเย็นวาบไหลผ่านสันหลัง ขนแขนลุกสู้ขึ้นทันที และนั่นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของเวรดึกคืนแรก ที่เธอไม่มีวันลืม
หลังจากเห็นเงาปริศนาที่กระจก พยาบาลสาวพยายามบอกตัวเองว่าคงเป็นภาพหลอนจากความง่วง แต่หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด เธอหันกลับมาที่ห้องพยาบาล เพื่อนร่วมเวรยังไม่กลับมา เหลือเพียงความเงียบกับเสียงนาฬิกาเดิน ติ๊ก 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 ไม่นาน เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังขึ้นจากทางเดินอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจน เหมือนมีใครเดินไปมาอยู่ไม่ไกล เธอตะโกนถามออกไปเบาๆ คนไข้ลุกหรือเปล่าคะ แต่ไม่มีเสียงตอบ ไฟฉายในมือต้องใช้อีกครั้ง แสงสว่างกวาดไปตามทางเดิน เงายาวของเตียงผู้ป่วย ทอดบนพื้น ทำให้บรรยากาศน่าขนลุกยิ่งกว่าเดิม ขณะเดินตรวจ เธอสะดุดหูกับเสียงหนึ่ง เสียงเหมือนใครกำลังลากสายน้ำเกลือ ล้อเล็กๆ ครืดไปบนพื้น ครืด ครืด ดังชัดเจนในความเงียบ แต่เมื่อส่องไฟไปตามเสียง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ทั้งที่เสียงยังดังต่อเนื่อง เหมือนกำลังเคลื่อนตัวผ่านหน้าต่างไปช้าๆ เธอรีบก้าวตาม หัวใจเต้นระรัว จนไปหยุดตรงมุมโถงเก่า ที่มีประตูเหล็กขึ้นสนิมปิดล็อกอยู่ และตรงนั้นเอง เสียงลากสายน้ำเกลือหยุดลงกระทันหัน ความเงียบปกคลุมอีกครั้ง ก่อนจะตามมาด้วยเสียงไอแหบๆของใครบางคน ดังลอดออกมาจากห้องที่ปิดตาย แค่ แค่ ช่วยด้วย เสียงนั้นเบาจนแทบขาดหาย แต่ชัดเจนพอให้เธอขนลุกสู้ไปทั้งตัว เพราะตึกฝั่งนี้ปิดร้างมาหลายปีแล้ว เธอถอยหลังกลับ แต่หางตาเหลือบไปเห็น ที่รอยแตกของประตูเหล็ก มีดวงตาขาวซีดคู่หนึ่งจ้องออกมานิ่งๆ เธอสะดุ้งสุดตัว ไฟฉายร่วงกระแทกผืน แสงกลิ้งไปตามทางเดิน ส่องให้เห็นเงาคนยืนเรียงรายอยู่ริมผนัง ทีละร่าง ทีละร่าง มากขึ้นเรื่อยๆ จนสุดสายตา พยาบาลสาวยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบเป็นลม และทันใดนั้นเอง ทุกเงาก็หันหน้ามาทางเธอพร้อมกัน
ทุกเงาที่เรียงรายตามผนัง หันหน้ามามองเธอพร้อมกัน ดวงตาขาวโพลน ไม่มีแวว จ้องเขม็งจนร่างกายเธอชาไปทั้งตัว เสียงลมหายใจเบาๆหลายสิบเสียง ดังประสานกันรอบหู เย็นยะเยือกจนเส้นผมลุกชัน เธอถอยหลังช้าๆ แต่ฝีเท้าเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น จู่ๆ เงาหนึ่งก้าวออกมา ร่างซีดโทมใส่ชุดคนไข้เก่าๆขาดรุ่งริ่ง สายน้ำเกลือห้อยตามแขน เดินลากเท้าเข้ามาหาเธอ เสียงลากสายน้ำเกลือดัง ครืด ครืดก้องสะท้อนทั่วโถงทางเดิน และทุกครั้งที่มันขยับเข้าใกล้ อุณหภูมิรอบตัวเธอก็ยิ่งลดต่ำลงเรื่อยๆ ปากแห้งผากของคนไข้ผู้นั้น ขยับช้าๆ เอ่ยเสียงแหบพร่า ช่วยด้วย พยาบาลสาวตัวสั่น สัญชาตญาณบอกให้เธอวิ่งหนี แต่ร่างกายกลับไม่เชื่อฟัง เหมือนมีแรงกดมหาศาลบังคับให้นิ่งอยู่กับที่ ขณะนั้นเอง ไฟในตึกก็กระพริบวูบวาบ เหมือนจะดับลงทุกเมื่อ เงาอื่นๆเริ่มขยับตาม ทีละก้าว ทีละก้าว เข้ามาล้อมรอบตัวเธอ เธอพยายามร้องเรียกเพื่อนร่วมเวร แต่เสียงกลับไม่ออก คอแห้งผากเหมือนถูกบีบ มีเพียงเสียงหายใจหอบแรง สะท้อนก้องอยู่ในหัว
ทันใดนั้นเอง เสียงกริ่งเรียกพยาบาลจากห้องคนไข้ ดังขึ้นกระทันหัน ติง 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 ดังต่อเนื่องไม่หยุด เงาทั้งหมดหยุดชะงัก หันหัวไปทางต้นเสียงพร้อมกัน ก่อนจะเลือนหายไป เหมือนไม่เคยมีอยู่ตรงนั้น พยาบาลสาวรีบวิ่งไปที่ห้องคนไข้ เปิดประตูเข้าไป เจอชายชรานอนอยู่บนเตียง เขาชี้นิ้วไปที่หน้าต่าง ดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอหันไปตามสายตา ที่กระจกหน้าต่างบานนั้น มีรอยฝ่ามือเปื้อนเลือด กดทับไว้ชัดเจน ทั้งทั้งที่หน้าต่างบานนั้นอยู่สูงเกินกว่าที่คนปกติจะเอื้อมถึง
พยาบาลสาวยืนตัวสั่น จ้องรอยฝ่ามือเปื้อนเลือดบนกระจกอยู่นาน หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก แต่เมื่อหันกลับมา ชายชราที่ชี้นิ้วเมื่อครู่ หลับตาลงอย่างสงบ เหมือนหมดแรงจะพูดอะไรต่อ เธอรีบวิ่งกลับไปที่ห้องพยาบาล เจอเพื่อนร่วมเวรเพิ่งกลับมาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยเสียงสั่นเครือ แต่เพื่อนกลับบอกว่า ฉันก็เพิ่งเห็น มีคนใส่ชุดคนไข้ เดินผ่านหน้าต่างทางเดินไปเมื่อกี้เอง ทั้งคู่มองหน้ากัน สีหน้าซีดเผือดไม่ต่างกันเลย และทั้งคืนที่เหลือ ไม่มีใครกล้าเดินตรวจคนไข้เพียงลำพังอีกต่อไป เช้าวันถัดมา เธอนำเรื่องนี้ไปเล่าให้หัวหน้าพยาบาลฟัง หัวหน้าเพียงถอนหายใจ แล้วพูดเสียงเบา ตึกเนี่ยเคยมีคนไข้เสียชีวิตทีละหลายหลายคน สมัยที่โรคระบาดใหญ่ เขาว่ากันว่า บางวิญญาณไม่เคยได้กลับบ้าน ตั้งแต่นั้นมา พยาบาลสาวจำฝังใจว่า ไม่ว่าจะกี่ครั้งที่เข้าเวรดึก เธอจะไม่หันไปมองทางเดินปลายตึกอีกเลย เรื่องนี้เป็นประสบการณ์จริง ที่ยังคงทำให้เธอขนลุกทุกครั้งที่เล่า มันอาจเป็นเพียงวิญญาณของผู้ป่วยที่ยังคงวนเวียนอยู่ในตึกเก่า หรืออาจเป็นบางสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ
แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไร มันก็เป็นเครื่องเตือนใจว่า โรงพยาบาลไม่ได้มีแค่ผู้คนที่ยังมีลมหายใจ แต่ยังมีอีกหลายดวงวิญญาณ ที่ไม่ยอมจากไปไหน ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเรื่องเล่าสยองขวัญ เพื่อไม่พลาดทุกค่ำคืน ที่เราจะพาคุณไปเจอกับอีกหนึ่งประสบการณ์ ที่อาจทำให้คุณไม่กล้านอนคนเดียว